เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องเบอร์นะครับโอ้โหเนาะนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับเมืองไทยครับ บางคนก็เอาของมาสามสี่เบอร์มาสามสี่ใบครับพี่น้องนี่ครับ ด้านต่างเข้านะครับเต็มครับ Welcome to Thailand เด้อครับมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ วันนี้ก็มาเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ Welcome to Thailand เด้อครับคนก็ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยช่วงไฮซีซั่นเนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเนาะ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านทางออกหมายเลขสี่หมายเลขห้าคนกันหลายครับพี่น้องเต็มครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ คนก็มาเที่ยวทุกวันครับก็มาเที่ยวทั้งปีนะพี่น้องนี่ครับขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมและก็มาอัปเดตเนาะอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ ตรงหน้านี้ก็คือขาเข้าเมืองไทยนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ สหกล้าน หกแสนสี่หมื่นสามพัน สี่ร้อยห้าสิบสี่คนนะครับ ยอดณวันที่หกตุลาคมนะครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้ก็คิดว่า ใกล้เคียงกับยี่สิบเจ็ดล้านนะพี่น้องหรือว่ายี่สิบเจ็ดล้านครับ อือหือ ว้าวบางคนก็มาเป็นครอบครัวครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ เบื้องหน้าเบื้องตาส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะด้านโถงขาเข้านี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยช่วงไฮซีซั่นครับ ช่วงไตรมาสสุดท้ายเนาะพี่น้องเอาบัดนี้ก็จะขอพา เอฟ ซี ลงไปที่ชั้นสองนะครับ วันนี้ก็มาอย่างเยอะครับพี่น้องเออนี่ครับ แต่วันนี้ก็ยังไม่บอกนะครับว่าวันนี้คือวันที่อะไรนะครับ คลิปนี้ก็ มาขอเปิดคลิปอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ด้านตรงหน้าก็นั่งเต็มครับ แต่มองผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นชั้นสามนะครับ ต่อไปจะขอลงไปที่ชั้นสองนะครับ สิพาพี่น้องลงไปชมภาพบรรยากาศนะครับ คลิปนี้ก็ จะขอพาส้มตั้งแต่ ชั้นสองเนาะ ชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ไปที่ชั้น B Airport Rail Link นะครับ ป๊าดลงมาแล้วคนก็เต็มครับพี่น้องครับ อือหือ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็คิดว่ามาจากอินเดียครับด้านนี้ครับ ป๊าดนะพี่น้องนี่ครับ นี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ช่วงไฮซีซั่นครับช่วงนี้ โอ้โห ด้านขาเข้านี่เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ด้านขาเข้าเดินแทบไม่ได้นะครับ ด้านโถงขาเข้าชั้นสองครับ ตรงหน้าก็เป็นขาเข้าเมืองไทยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ อือหือ ว้าวด้านนี้ก็ชาวต่างชาติบางคนมาแล้วเพิ่นก็ไปซื้อซาตามือครับ ด้านตรงหน้าซ้ายมือก็เป็นซาตามือครับ ขายดีมากชาตามือครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาลุยๆครับพี่น้องนี่ครับว้านี่ครับ เยอะจริงๆ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งเป็นหนุ่มฝรั่งครับ อือหือครับ เพิ่นมาแล้วก็มาถ่ายรูปเนาะพี่น้องเอาวันนี้ก็จะขอพาเข้าไปที่โถงขาเข้านะครับ ป๊าดเดินเต็มเลยวันนี้ครับ โอ้โห เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องเบนนะครับโอ้โหเนาะนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับเมืองไทยครับ บางคนก็เอาของมาสามสี่เบอร์มาสามสี่ใบครับพี่น้องนี่ครับ ด่านทางเข้านะครับเต็มครับ สุขใจสุขใจนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับโอ้โห วันนี้ก็มาอย่างเยอะนะพี่น้องเอ้ยนี่ครับเต็มครับบางคนมาแล้วก็จะไปที่ Airport Rail Link ครับลงไปที่ชั้น B ครับ อือหือ โอ้โห ตอนนี้เงินกะหลั่งไหลเข้าเมืองไทยเนาะ หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านบาทนะครับ เยอะมากครับ โอ้โห สุขใจสุขใจครับพี่น้องครับ ออกมาอีกแล้วครับนะครับด้านพูนครับ โอ้โห รอบบ่ายสามคนกันหลายนะพี่น้อง รอบบ่ายสามนะครับ ตอนนี้ครับ แต่ถ้าช่วงค่ำกว่านี้คนก็จะเต็มนะครับ เป็นบ้าฝรั่ง เป็นหนุ่มฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ แต่ด้านทางออกหมายเลขห้าครับพังครับด้านพูนครับ สุขใจสุขใจครับพี่น้องที่เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาที่เมืองไทยเนาะนี่ครับ เงินทั้งนั้นครับนำเงินมาให้คนไทยครับ โอ้โห เป็นสาวน้อยครับ ด้านนี้ก็คิดว่ามาจากอินเดียเนาะพี่น้องนี่ครับ เนาะ เป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับ สุดยอดจริงๆ Welcome to Thailand เด้อครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ครับ เอาวันนี้ก็จะขอพาลงไปที่ ชั้นหนึ่งเนาะ ไปชมภาพบรรยากาศนะครับ ป้ายชื่อก็เต็มครับ แต่คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ คลิปนี้ก็ จะขอถ่ายทำแบบไม่ยาวนะครับ ก็เพียงแค่พามาชมภาพบรรยากาศเนาะ เป็นสาวฝรั่งแบะเป้มาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นพี่ทัวร์เอเจนซี่ครับ ด้านนี้ครับ วันนี้มาจากไหนบ้างเอ่ย มาขอดูบอร์ดแป๊บครับ วันนี้มาจากไหนบ้างเอ่ยวันนี้ รอบบ่ายสองบ่ายสามนี้ก็มาจากคุนหมิง โฮจิมินห์ มาดริด ฟูกุโอกะ นาโกย่า โตเกียว สิงคโปร์ ดานัง ชีอาน มะนิลา อิสตันบูล ฉงชิ่ง ลั่วหยาง หนานฉาง ลอนดอน ฟาโล จือเจียจวง จาการ์ตา ฮ่องกงครับ สิงคโปร์เนาะ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยครับพี่น้อง เอาบัดนี้กาจะขอพาพี่น้องลงไปที่ ชั้นหนึ่งครับ ป๊าด ด้านตรงหน้านี้คือคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับเพิ่นก็ลงมาจากชั้นสองครับ ลงมาจากชั้นสองแล้วก็จะไปที่ชั้นหนึ่งครับ ไปที่ รถแท็กซี่บางคนก็ไปที่ชั้น B ไปที่ Airport Rail Link นะครับ ลงมาแล้วก็จะเป็นชั้นหนึ่งประตูสี่ครับ ออกไปก็จะเป็นแก๊ปครับพี่น้อง พาตรงไปพูดก็เป็นฟู้ดคอร์ทครับ ด้านขวามือเป็นประตูสี่เป็นแก๊ปแล้วก็เป็นแท็กซี่ทั่วไป ไปชมภาพบรรยากาศเนาะรอบบ่ายสามนะครับ ว้าว ด้านแก๊ปคนก็เต็มครับพี่น้องนะครับ ตรงหน้าเป็นแก๊ปนะครับ โอ้โหเนาะ วันนี้ก็มาเยอะจริงๆวันนี้ โอ้โห ด้านแก๊ปนี้คนยืนเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นรถทัวร์ครับ เมื่อนี้รถทัวร์ก็จอดเต็มครับพี่น้องฮอดปูนครับนะครับ โอ้โหวันนี้ รถทัวร์จอดเป็นสิบคันครับ ป๊าด รถทัวร์เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้จะเป็นแท็กซี่ครับ แต่ด้านนี้เป็นแก๊ปครับ โอ้โห บางคนออกมาแล้วเพิ่นก็จะไปที่รถแท็กซี่นะครับ ด้านตรงหน้าขวามือเป็นแท็กซี่ครับด้านพูนครับ เป็นแท็กซี่ทั่วไปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงไป Airport Rail Link ครับด้านนี้
พี่เจอหน้าพี่แต่ละครั้งมันเห็นหน้าครั้งแรก
ไป Airport Rail Link อยู่ที่ชั้น B นะครับ ด้านหน้านี้ก็คือชาวต่างชาตินะครับ เมืองไทยช่วงนี้ก็มีงานออกพรรษาเนาะ มีงานไหลเรือไฟอยู่ที่นครพนมนะครับ และก็แห่ปราสาทผึ้งที่สกลนครนะครับ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับ วันไหลเรือไฟก็คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับ ก็น่าไปเที่ยวชมนะครับ งานไหลเรือไฟเลยครับ แต่ถ้าแห่ปราสาทผึ้งก็จะแห่วันที่ สิบหก ครับ สิบหก ตุลาคมนะครับ อยู่ที่สกลนคร มองที่ผมอยู่นี่ก็คือชั้น บี นะครับ ตรงไปก็เป็นโรงแรมแอร์พอร์ตครับ ด้านขวามือก็เป็นร้านกาแฟครับ เอ ไอ เอส Mango Star ตรงหน้าครับ เป็น เอ ไอ เอส ครับ แล้วก็ Mango Star เลี้ยวขวานี้ก็เป็น Airport Rail Link ครับ Airport Rail Link โอ้โห วันนี้คนก็เยอะเนาะ ด้านนี้เป็น Airport Rail Link นะครับ มองซื้อโตครับ คลิปนี้กาต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาครับส้มครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่พาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศนะครับ แต่ถ้าค้ำกว่านี้คนกาสิหลายครับ แต่วันนี้บัดน้อยก็รีบมานะครับ รีบมาถ่ายทำคลิปนะครับ วันนี้ค่าเงินบาทเป็นเท่าไหร่เอ่ยวันนี้ ขอถ่ายค่าเงินบาทแป๊บครับ ตอนนี้ เงินบาทไทย ก็เริ่มอ่อนค่าเนาะ ก็ค่อยยังชั่วครับ <laughs> แต่ถ้าแข็งค่านี้ไม่ไหวครับ <laughs> ถ่ายทำ YouTube ก็จะได้เงินน้อยนะครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อที่ทำมาครับส้มครับ ถ้าเผลอสอบเจอกะต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ วันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย